สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้มาดูนะคะ อ่าผักกระเฉดเก็บผักกระเฉดน้ำมาจากไหนค่ะผักกระเฉดแคบหมูกรอบค่ะ อันนี้ก็ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำตาลปลายช้อนผงนัวปลายช้อน อันนี้พริกกระเทียมมะพี่น้องมาเบิ้งเลยค่ะ อ่ามาดูนะคะ ตั้งน้ำมันหมู ใส่น้ำมันหมูในกระทะ น้ำมันหมูก็ อากาศหนาวเย็นค่ะ ก็ต้องให้น้ำมันหมูละลายก่อน น้ำมันหมูละลายแล้วใส่เลยค่ะ ใส่พริกเลยค่ะ พริกกระเทียมพริกวันนี้เป็นพริก พริกขี้หนูที่เราตากแห้งนะคะ พอดีพริก สดหมดค่ะ ต้องใส่พริกขี้หนูที่ตากแห้ง ใส่ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน แล้วก็บูรณาการไปค่ะ ใช้ทดแทนกันได้ค่ะ แต่ว่า เราจะผัดไม่นานเพราะว่าพริกจะไหม้ นี่ค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ หอมแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลไปช้อนผงนัวไปช้อนใส่ลงไปปึ๊บ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีพอค่ะปึ๊บ น้ำล้างครก หนึ่งสอง น้ำล้างครกสองทัพพีเลยค่ะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ผักกระเฉดลงไปเลยค่ะ ฝามาปิดเลยค่ะคุณลูกค้า ใส่ผักกระเฉดลงไปแล้วปิดฝาเลยค่ะ ปิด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  นี่ค่ะ ปิดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้หน่อยนึง อบอบให้ผักสุกแล้วก็เขียวค่ะ เป็นผักกระเฉดนะคะ เก็บมาจากนาค่ะวันนี้ค่ะ ผักกระเฉดน้ำ เราไม่ต้องซื้อต้องหาเลย เราไม่ต้องซื้อแต่ว่าเก็บมาจากสวนค่ะ ป๊าบ โอ้ เลิศค่ะเลิศ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ผักกระเฉดสุกแล้วปิดไฟ เฉดน้ำจะสุกเร็ว ใส่แคบหมู ขอจานค่ะคุณลูกค้า เสร็จแล้วค่ะ ขอจานค่ะ นี่ค่ะ กระเฉดแคบหมู เรียบร้อย สูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องโคมพันตุลากันค่ะ สำหรับลูกโดดก็จะเป็นพริกแห้งโดดนะทีนี้ พริกแห้งมาใส่นิดนึง ตักใส่จานค่ะอ่าคุณเล็กดูเลยค่ะ ตักใส่จานค่ะ ผักกระเฉด ผักกระเฉดน้ำแคบหมูค่ะพี่น้อง ผัดผักกระเฉดแคบหมู แซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะ สุดๆ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆเหมือนกันนะคะพี่น้อง ผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ขออภัยค่ะ ปั๊บโรยด้วยพริกแห้ง โรยด้วยพริกแห้งนะคะ ประดับด้วยดอกแครค่ะ ดอกแครสักสองดอกสามดอก สวยๆนี่ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักกระเฉด ผัดผักกระเฉด แคบหมูกรอบค่ะ ช่องโคมพันตุลากันค่ะแซ่บๆน้ำกันได้ค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะสวยๆค่ะ อร่อยเลิศมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายมีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายปลายช้อนผงนัวปลายช้อน น้ำล้างครกสองทัพพีจบเลยค่ะ นี่ค่ะแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันด้วยค่ะ ผักกระเฉดแคบหมูค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ แคบหมูก็เป็นแคบหมู อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่ะ เราก็นำมาทำเป็นกับข้าว ได้หลากหลายเมนูค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุก กำลังใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้องมาด้วยค่ะนะให้ดูช่ำๆเลยค่ะนี่ ช่ำๆแซ่บๆเลยค่ะ ผัดผักกระเฉดน้ำ ใส่แคบหมูค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ